มามื้อนี้ สิพามาเฮ็ด แยมบักนัดกันลองเบิ่ง สิเฮ็ดไว้ถ้าเฮ็ด พายสับปะรด มื้อใดมันพู้นล่ะจั่งสิเฮ็ดแต่ว่าก็สิเฮ็ดแยมไว้ เฮ็ดแยมว่าสับปะรดไว้ซื้อมาไว้ให้มันงอม รอให้มันหวานจักหน่อยแล้วเราก็มาเฮ็ด แยม มาเรามาลองเฮ็ดลองเบิ่ง ใจกลางมันนี่ก็สิผ่าออกเนี่ยบ่เอา มันออก แกนมันออก หั่นน้อยๆบางๆนะจ๊ะ หั่นบางๆประมาณนี้เนาะจ้ะ หั่นบางๆสิล่ะ ก็สิได้ประมาณนี้ล่ะจ้ะ แล้วเดี๋ยวเราไปลงใส่หม้อเนาะ ไป ก็สิได้ประมาณนี้ล่ะจ้ะ หน่วยหนึ่ง บัดนี้เราก็สิเทใส่หม้อเนาะ แล้วเราก็คนไปค่ะ คนไป เดี๋ยวน้ำสับปะรดเพิ่นก็สิออก สิใส่น้ำตาลลงไปกะเอาเนาะจ้ะใส่น้ำตาลแดงมันจั่งสิได้เป็นสี น้ำตาลงามแล้วก็เกลือ กะเอาเนาะ แล้วก็กวนไปจ้ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ถ้าใส่น้ำตาลแดง มันก็สิได้สีงามเนาะ สีออกน้ำตาล เคี่ยวไฟกลาง เคี่ยวไปเรื่อยๆจ้ะจนว่า น้ำมัน แห้งพุ่นละจ้ะ นี่แหละจ้ะมันก็สิได้ประมาณนี้ล่ะค่ะ บัดนี้เราก็สิวางไว้ ให้มันเย็นแล้วเราจั่งเอาใส่กระปุก อยู่ผู้เดียวสิเอาหยังหลายเนาะ กินต้มมาม่าไปแซ่บดี นะ ฝางุ้มไว้ซั่นตั่ว มากิน อันมาม่า เนาะอยู่ผู้เดียว กินหยังกันแล้ว กินมาม่าแห้งแซ่บเลย นี่ผักไปแล้วผักคือเก่า ไปหาผักมาแกมคือเก่า บักแตงบ่อึด อยู่สวน เดี๋ยวเบิ่งนี่เข้าหน้าหนาวก็บ่มีกินละ ก็ซื้อเอา ก็แซ่บมาม่า เทแต่น้ำใส่ซื่อๆก็แซ่บเนาะ เจ้าว่าบ่ ได้กินมาม่าแล้ว พอดีกับแยมเย็น สิไปเอา แยมใส่กระปุกเข้าตู้เย็นไว้เนาะจ้ะ ใส่กระปุก มาเดี๋ยวเรามาซิมแยมกันเนาะบัดนี้เฮ็ดแล้วแล้ว แพ็คใส่กระปุกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวซิมเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด แซ่บกลมกล่อมแซ่บสุดยอด